กลับมาคับข่าวครบประเด็นในช่วงที่2กันค่ะ
ใช่ครับไปดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ชลบุรีกันหน่อยนะครับรถเบนซ์คันหนึ่งชนกับรถจักรยานยนต์แล้วคนที่ขี่รถจักรยานยนต์อายุเป็น
เป็นนักศึกษา
17เป็นนักศึกษาเป็นเด็กนักเรียนอยู่ด้วยเสียชีวิตเลยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณหน้านิคมอุตสาหกรรมอมตะนครที่อำเภอเมืองชลบุรีเลยนะครับ
ค่ะ
คนที่เสียชีวิตคือคุณเกษรินแก้วมะรังอายุ 17 จริงๆเป็นคนเพชรบูรณ์นี่คือสภาพของมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เป็นรถเก๋งเป็นรถเบนซ์คู่ของคู่กรณีคนที่ขับรถเบนซ์ก็คือนายคงพัฒน์ไขรัศมีอายุ
ค่ะ
46 ปีจะเห็นว่าสภาพเนี่ยพังยับเยินจริงๆครับ
จากการสอบสวนนะคะทราบว่านางสาวเกษรินได้มาอาศัยอยู่ที่ซอย 9 ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชลบุรีค่ะแล้วคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยก็เพิ่งเดินทางมาจากเพชรบูรณ์นะคะมาเยี่ยมลูกสาวแล้วน้องเนี่ยเขาไปทำงานเป็นวันแรกที่ร้านขายของชำบริเวณใกล้กับที่เกิดเหตุเพื่อที่จะหารายได้เตรียมตัวในช่วงเปิดเรียน
เนี่ยดูสิ
แล้วก็ขี่มาที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะปรากฏว่านายคงพัฒน์เนี่ยขับรถมาด้วยความเร็วสูงแซงรถบรรทุกแล้วก็ชนเข้าอย่างจังกระเด็นไปไกลถึง60 เมตรเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพอมาดูแล้วก็
ไม่ต้องบอกว่าเสียใจขนาดไหนนะ
โศกเศร้าเสียใจขนาดไหนใช่ค่ะค่ะทางตำรวจได้ตั้งข้อหานายคงพัฒน์ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ
ค่ะหลังจากเมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องของใบทุเรียนเทศนะคะที่มีผู้ป่วยคนหนึ่งที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งเนี่ยเขาบอกว่านำใบทุเรียนเทศไปต้มน้ำแล้วมาดื่มสามารถรักษาโรคมะเร็งได้วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะคะไปสอบถามความเห็นของผู้เชี่ยวชาญในมุมของทางวิทยาศาสตร์นะคะว่าสามารถที่จะรักษาอาการโรคมะเร็งได้หรือไม่นะคะเราไปติดตามกับคุณโดลยาวิโรจน์วัฒนะกันค่ะ
ครับ ครับ
เป็นอีกข่าวเด่นในโลกสังคมออนไลน์กรณีนายพินิจแสงสร้อยอดีตนายกอบต.อาชีพทนายความที่จังหวัดแพร่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้ายแต่เมื่อน้องชายแนะนำให้ต้มใบทุเรียนเทศดื่มผ่านไปประมาณ 20 วันอาการเริ่มดีขึ้นกลับไปตรวจกับแพทย์อีกครั้งพบว่าเชื้อมะเร็งที่แพร่ลงไปที่ตับและปอดหายขณะนี้ร่างกายกลับมาเป็นปกติกว่า80%สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้
เท่าที่เรา
มีคำยืนยันจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่เคยวิจัยใช้น้ำสกัดจากใบทุเรียนเทศทดลองกับก้อนเนื้อมะเร็งตับ
เริ่มต้นเราก็ต้องเซลล์ตับด้วยกันก่อน ตับดีกับคือทดลองก็ทดลองไป แต่ว่าเขา เรียกว่าไปด้วย
พบว่ามีสารแอนโนนาซินออกฤทธิ์ฆ่าเซลล์มะเร็งได้จริงแต่ต้องเป็นใบแห้งต้มกับน้ำร้อนเท่านั้นหากใช้ใบสดอาจเป็นอันตรายเนื่องจากมีความเข้มข้นจะทำลายทั้งเซลล์มะเร็งและเซลล์ดีในร่างกาย
ครับก็คง ถ้าเกิด ขณะเดียวกันก็จะทดสอบในสัตว์ทดลองกำลังทดสอบในสัตว์ทดลองว่า มัน มีผลแบบเดียวกันหรือเปล่าแล้วก็อาจจะมีอันตรายหรือเปล่าเพราะว่าจากการวิจัยในต่างประเทศนะครับพบว่าปริมาณที่มากไปบางทีมันก็ทำลายเซลล์ประสาท
เ
ผลวิจัยในหลายประเทศยังพบว่าใบทุเรียนเทศมีประสิทธิภาพฆ่าเชื้อมะเร็งได้ถึง 12 ชนิด เช่นมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งเต้านม มะเร็งตับอ่อน มะเร็งปอด แต่ในไทยยังไม่มีผลวิจัยชัดเจน ขณะนี้อยู่ในขั้นที่ 2 ของการทดลองกับสัตว์ หนู กระต่าย เพื่อหาระยะเวลาให้สารสกัดและปริมาณที่เหมาะสมในการรักษา
มะเร็งหลายที่เนี่ย มียารักษาที่มีการศึกษาวิจัยละเอียดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็คงไม่ ไปหาทางเลือกแบบนี้แต่ว่ามะเร็งในตับหรือว่ามะเร็งบางที่ที่การแพทย์ปัจจุบันเนี่ย จัดการได้ไม่ไหว ก็มีทางเลือกที่ประชาชนประพฤติปฏิบัติเพราะฉะนั้น กรมวิทย์ในตอนนี้เกี่ยวพันกับการดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับสรุปว่าใบทุเรียนเทศต้องเป็นใบแห้ง นะครับแล้วก็ต้องมาสกัดน้ำร้อนออกมาถ้าอย่างนี้เนี่ย ก็บอกได้ว่า ฆ่าเซลล์มะเร็งในตับในหลอดทดลอง นะครับแล้วก็ไม่ได้ฆ่าเซลล์ดีแต่ว่า ใบสดๆคั้นแรงเกินไปมันฆ่าหมดทุกชนิดครับ
ทุเรียนเทศเป็นพืชตระกูลเดียวกับน้อยหน่า ผลมีลักษณะหนามคล้ายทุเรียน มีถิ่นกำเนิดในอเมริกากลาง ปัจจุบันพบในหลายประเทศ ส่วนไทยพบมากในภาคใต้ แม้ยังต้องรอผลวิจัยที่ชัดเจน
ซึ่ง เขาไม่ได้บอกปัจจุบันบอกว่า
วิธีการใช้ใบทุเรียนเทศอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ
มีเวลา6 เดือน
แต่เป็นการจุดประกายความหวังให้ผู้ป่วยมะเร็ง
อื่นๆเช่น ต่อมไส้ คือเขาบอกเป็นข่าว
แต่ที่สุดแล้วไม่ควรมองข้ามวิธีรักษาทางวิทยาศาสตร์ด้วย ดลยาวิโรจน์วัฒนะ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังเลยนะคะของภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะแต่จริงๆแล้วก็อย่างที่น้องเขาบอกไปว่าควบคู่กันไปทั้งวิทยาศาสตร์และก็สมุนไพรก็น่าจะดีค่ะ
ใช่ ใช่ครับมาดูความคืบหน้ากรณีเรื่องของตำรวจนะครับ10ตำรวจเอกณัฐพงษ์นวลเอียดตำรวจที่ถูกพบว่าแขวนคอจนเสียชีวิตที่ป่าละเมาะที่ นครราชสีมาแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเป็นคนลงมือสังหารภรรยาของตัวเองคือ10ตำรวจเอกหญิงณประภัสนวลเอียดนะครับนี่เป็นภาพย้อนหลังกลับไปตอนที่ตำรวจไปพบทีนี้ก็มีปัญหาเรื่องของข้อสงสัยว่า
ค่ะ
ตำรวจนายนี้หมายถึง10ตำรวจเอกณัฐพงษ์เนี่ย เสียชีวิตเองหรือว่าถูกฆาตกรรมวันนี้มีการแถลงข่าวนะครับโดยทั้งพันตำรวจเอกวนัส อัฐกวินรองผู้บังคับการตำรวจภูธรนครราชสีมาและก็คุณหมอจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาที่มายืนยันด้วยกันด้วยนะครับทางพันตำรวจเอกวนัสเนี่ยบอกว่าเท่าที่สอบสวนพยานหลักฐานต่างๆเชื่อว่าผู้ตายเนี่ยผูกคอฆ่าตัวตายเองครับแล้วดูในที่เกิดเหตุเนี่ยไม่พบร่องรอยการต่อสู้ประกอบกับผู้ตายเนี่ยเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่จบการฝึกหลักสูตรนเรศวร 261 ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยตำรวจที่มีความเชี่ยวชาญด้านปฏิบัติการพิเศษด้วย เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นการฆาตกรรมน่าจะมีร่องรอยของการต่อสู้อยู่ด้วยครับส่วนทางคุณหมอสฤษดิ์ศรีนุกูลแพทย์นิติเวชของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาซึ่งคุณหมอเป็นคนชันสูตรพลิกศพผู้ตายบอกว่าตรวจแล้วไม่พบบาดแผลแล้วลักษณะบาดแผลถลอกเนี่ยมันก็เข้าได้กับลักษณะของการแขวนคอตายครับ
ดูแล้วหนึ่งคือไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย